คุณอยากรู้และเราอยากให้คุณรู้ในคุยกันแฟรงค์แฟรงค์
มายังต่อเลยครับที่ เอส เอ็ม เอส ประเด็นเด็ดประจำวันนี้นะครับ ถามว่าคุณอยากฝากบอกอะไรกับ Apple นะครับพิมพ์ เอฟ เอฟ เว้นวรรคตามด้วยข้อความครับ กดส่งมาที่ สี่ สอง สี่ สอง แปด สาม ศูนย์ เยอะๆด่วนๆจ้า
และตอนนี้ครับเรานั่งอยู่กับสาวกำแพงเพชรจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีเจ็ดแอปเปิลอินอานิกอินทรสู ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นมไหนแล้วแอปเปิล
มสี่ขึ้นมห้าค่ะ
มสี่ขึ้นมห้า
อืม
จะย้ายไหมย้ายโรงเรียนไหมจากกำแพงเพชรมาอยู่
ก็
บางกอก
ก็คิดว่าน่าจะย้ายเข้ามาค่ะ
เหรออยากเรียนที่ไหน
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีเล็งๆไว้บ้างค่ะ
อืมก็ต้องมาทำเรื่องกันก่อน
ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหมโรงเรียนไหนพอจะบอกได้ไหม
ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
ยังไม่แน่ใจที่ที่ถามนี่ก็อะไรเผื่อมสี่จะย้ายโรงเรียนย้ายไปอยู่ตามแอปเปิลไปหมดเลย
เออ โอ้
เอ
ได้เป็นเพื่อนๆแก๊ง
อ
Apple
เออยังแอปเปิลไงเออวันหนึ่งก็ปล่อยมุกไม่เสี่ยวใส่สบายใจ
เออ เออ นะครับแล้วถ้าเกิดขึ้นมาอีก
ฮะ
step หนึ่งอยู่ในช่วงปริญญาตรีอยากจะเข้าที่มหาวิทยาลัยไหน เห็นบอกมีฝันไว้เหมือนกัน
ค่ะ ก็จริงๆ อยากเรียนคณะก่อนค่ะ คณะก็อยากเรียนพวกสถาปัตย์มัณฑนศิลป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ โอ้ art เนอะ
โอ้ มีพื้นฐานอยู่แล้ว
ค่ะ ก็ก็พอมีบ้าง
ชอบวาดรูปอยู่แล้ว
เรียนสายอะไรตอนนี้
วิทย์คณิตค่ะ
โอ้ วิทย์คณิตไฮโซเราไม่เคยไปถึงตรงนั้นเลย
เราอยู่แต่สายศิลป์กันผีอย่างเดียว
เออ ไอ้บ้าเรียนพวกสถาปนิกหรือมหาศิลป์
ค่ะ
ที่ไหนที่ไหน
อ่า
ที่เรียนว่า
ก็ มศิลปากรหรือว่าแบบพวกจุฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็
โอ้
ต้องดูก่อนว่าจะเข้าได้หรือเปล่า
อ่าอารมณ์คะแนนถึงหรือเปล่า
อ่า เพราะอะไรถึงอยากเรียนสถาปัตย์
เป็นความชอบส่วนตัวค่ะ ชอบมาตั้งแต่เด็ก
พี่ไม่ควรจะรู้ใช่ไหม
อ๋อ ก็ก็แบบชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วพวกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ ครับผม
อืมวาดรูป
ค่ะ หรือว่าแบบออกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพี่ม้าเคยพูดไว้ว่าแอปเปิลเนี่ยเหมาะกับการเป็นนางแบบมาก
เออ อืม
ชอบไหมการเป็นนางแบบคิดว่าตัวเองเหมาะไหม
ก็ก็ชอบค่ะ แต่ก็ยังไม่เคยลองดูสักครั้งค่ะ ก็เลยยังไม่ทราบว่าตัวเองจะเหมาะหรือเปล่าค่ะ
อืมอืมก็บอกว่าการเป็นนางแบบไม่ต้องมีน้อยอย่างไรวิสัยทัศน์ต้องรักสวยรักงามความชอบส่วนต้องรักสวยรักงามนู่นชอบเรื่องเครื่องแต่งตัวความสวยความงามไหม
อ่า
ก็จริงๆแอปก็ชอบแต่งตัวมากค่ะ ก็ส่วนใหญ่แบบมีเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบเงินเก็บอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปซื้อเสื้อผ้ามาใส่
โอ้
จริงเหรอ
จริง
ชิ้นไหนชิ้นไหนที่หนูชอบซื้อมากที่สุด
อ่าฮะ
จริงๆชอบรองเท้าค่ะ
อ่าฮะ
อืม
ชอบแว่นตาอะไรอย่างเงี้ย
โอ
อืมอย่างรองเท้าวันนี้ก็ของหนูเอง
้
ค่ะ
โอ
เออใช่ใช่หลายครั้งที่พี่สังเกต
้
Apple
ว่า
รองเท้าสวยมากรองเท้าแต่ละคู่สวยมากวันแรกก็จะเป็นบูทสีน้ำตาลที่พี่เห็นตอนสมัครภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยชอบชอบรองเท้ามาก
ค่ะค่ะ ค่ะ แต่จะซื้อแบบมือสองเอาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เหรอ
ค่ะ
แล้วมีเจ้าของเก่าเขาตามมาบ้างไหม
ก็มีบ้างเฮ้ยไม่ใช่
ไม่มีหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มมีแล้วนะเริ่มมีนะก็อยู่ได้เฮ้ย
จังหวะได้ เออ เออแต่สังเกตจากทั้งตัวเลยเนาะ เป็นคนมีแฟชั่นอยู่ในตัวตั้งแต่เสื้อผ้ายันรองเท้าเลย อืม
เรามากลับมาที่นี่เนี่ยฉายาแอปเปิลมุกแป๊ก
เออ
เราจะทำอะไรกับน้องเขาดีเนี่ยวันนี้
ต้องมีแบบฝึกหัดขจัดมุกแป๊ก
เหรอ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 
เออนะครับเดี๋ยวเราจะมีการเวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปกันอยู่อ่ะเราขอดูก่อน before
อ่ะ
before ขอมุกน้ำหกดิ
ก็ต้องเขาเรียก
อุ้ยอุ้ยน้ำหก
อ้าวน้ำไม่เจ็ดเหรอ
ขออันอื่นขออันอื่น
อันนี้เพิ่งเพิ่งเล่นไปเลยค่ะที่ห้องครัวบ้านเดอะสตาร์
อืม ครับผมอ่ะ
ค่ะ
ซิลวี่บอกแอปเปิลขอมีดคมๆหน่อยแอปเปิลบอกซิลวี่มีดคมๆนี่ใช่มีสามสิบเอ็ดวันหรือเปล่า
โอ้ลงท้ายว่าคมถ้าลงท้ายว่ายนนะสามสิบแต่ถ้าเต็มพันยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้า
อืม อ่า
โอ้โห
ค่ะ
สวดอะ
เดี๋ยวกันถึงตรงขำยัง
ร้อยแล้ว
อ๋อเลยมาแล้วเหรอ
เฉลยไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ โหนี่
โอ้
นี่คือ before นี่คือ
เออ
before เดี๋ยววันนี้เรามีเวิร์กช็อปให้ Apple มุกไม่แป๊กอีกต่อไป
อ่า
พร้อมไหม
พร้อมดิ
เวิร์กช็อปกันเลยไหม ท่านผู้ชมครับเราอาจจะใช้เวลาเยอะสักนิดนึง
ทำไมครับ
เพราะฉะนั้นภาพที่เห็นหลังจากนี้มาอาจจะไวนิดนึงนะครับเอาล่ะ ท่านผู้เกียรติครับวันนี้คุณจะได้พบกับตลกหญิงที่เกิดมาฆ่าตุ๊กกี้บทขยี้ชมพู่ก่อนบ่ายพังทลายชื่อเสียงของน้อยโพงามขอเชิญทุกท่านติดตามตลกที่ทำให้ท่านหัวเราะคิกคิกอิดอานิกอินทรสูตรแทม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 
วันนั้นค่ะ
ทำไมครับ
พี่โตโน่เดินเข้ามาหาแอปให้เบอร์โทรแอปเฉยเลยค่ะ
โอ้ เสน่ห์แรง
เปล่าค่ะแอปรับเติมเงินออนไลน์
อ่าโอ้
เออ ได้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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ามุกมุกเราบ้างนะมันรถเสียนะอ่า
วันก่อนค่ะ
ทำไมครับ
รถเสียค่ะ
โอ้ยลำบาก
เปล่าค่ะไม่ลำบากเลยมีคนขับรถเข้ามาค่ะตรงเข้ามาหาเลยค่ะ
ขอเข้ามาช่วย
เปล่าค่ะเขาก็เบรกแตก
ไว้เถอะ
ไหนไหนที่ไม่มาตกผมโทษตัวเองไหม ครูสอนไม่ดีอะขี่แล้วกัน นั่งลงครับเชิญครับ ก็ดีขึ้นดีขึ้น
เริ่มมาแล้วเริ่มมานะ
เออเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเอาล่ะวันที่ไม่ได้ไปต่อตอนที่นั่งรถกลับไปกลับไปบ้านเพื่อไปเก็บของ Apple พูดกับทีมงานว่า Apple อยากจะเรียนดีๆคณะดีๆอยากทำงานดีๆทำไมถึงอยากเรียนดีๆอยากทำงานดีๆ
ก็ถ้าเกิดเราเรียนดีๆแล้วมีงานดีๆทำใช่ไหมคะก็จะมีเงินเดือนเยอะๆก็
อืม
จะได้มีเงินมาช่วยเหลือครอบครัว
โอ้
ช่วยเหลือครอบครัว
ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะรักคุณแม่มาก
รักมากค่ะ
ทำไมถึงรักคุณแม่มาก
ก็มีแม่อยู่คนเดียวนะคะแม่เขาก็เป็นเหมือนทั้งพ่อทั้งแม่เขาเลี้ยงแอปมาแบบตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมากับพี่ชายอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ค่ะเขาก็ลำบากมาเยอะค่ะ
อืมอืม
ก็อยากเห็นแบบเขาสบายบ้าง
อืมเอา
นี่คือนี่คือผู้หญิงอายุสิบหกนะ
นะคิดได้
ที่เพิ่งจะใช้นางสาวมาปีกว่าๆนะ
เออ
พี่กว่าจะคิดอย่างนี้ได้
อายุป้าไปเกือบสามสิบอะ เออนี่ครับที่บอกว่าเอาเงินมาช่วยนี่คือช่วย
ก็อยากจะช่วยแม่แบบใช้หนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยากแบบเก็บเงินซื้อบ้านอะไรให้แม่
อ๋อ
อื
เก่งมากเลยอะ
มนะครับผม
ตอนสิบหกยังคิดไม่ได้อย่างนี้จริงๆ
เฮ้ยมึงบางที
ไม่ใช่แค่พี่คนเดียวหรอก ผมด้วย
ใช่ไหมใช่ไหม
เออ
บางทีนะความคิดอย่างเงี้ยมันมันแล้วแต่ว่าเราเกิดมาในครอบครัวแบบไหนเงี้ย
ครับ อ่า
ซึ่งแอปเปิลเขาเกิดมาก็เห็นคุณแม่
อืม
เอ่อลำบากมาโดยตลอด
ครับ
อยากให้คุณแม่ได้สบายเร็วๆนะฮะที่จริงแล้วผมเชื่อว่าน้องๆหนูๆที่อยู่ทางบ้านอย่างเงี้ยอยากให้คุณพ่อคุณแม่สบาย
อือฮึ อ่า
อยากให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุข
ครับผม
เริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้อย่าคิดว่าเฮ้ยเราเด็กเราไม่ใช่หน้าที่เพราะในที่สุดปุ๊บเราต้องโตเป็นผู้ใหญ่และหน้าที่การดูแลผู้ปกครองดูแลบุพการีของเราก็เป็นหน้าที่ของกัลยาณบุตรที่ดีครับผม
ใช่แล้วนะครับ อืม ใช่แล้ว อ่า สุดยอดจริงๆนะครับสนับสนุนเลยนะครับตอนนี้
อืม อืม
Apple เขาเรียกว่ามาถึงจุดนี้มาจุดที่ไกลเกินฝันแล้ว
อืม
อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมเชิญเลย
ค่ะจริงๆก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณแม่นะคะที่เลี้ยงดูแอปมาเป็นอย่างดีเลยนะคะเลี้ยงแอปจนโตได้ขนาดนี้
อืม
โดยเลี้ยงมาคนละเพียงลำพังเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณครอบครัวค่ะญาติๆทุกคนขอบคุณ
อืม
ทุกคนที่ให้กำลังใจแอปที่เชียร์แอปแฟนคลับทุกคนแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสแอปทุกคนเลยค่ะ
อ๋อ
อืม ตลอดระยะเวลาการแข่งขันที่ผ่านมาครับตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมได้เห็น Apple ผมเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่น่ารักผมเดินเข้าไปคุยกับเขาเพราะว่าเขามีความน่ารักแต่หลังจากนั้นเมื่อได้รู้จักเขามากขึ้นเขามีอะไรมากกว่าความน่ารักนั่นก็คือความคิดที่ดีความคิดที่มุ่งมั่น
อืม
นะครับผมถึงแม้เขาอายุยังน้อยอยู่สิ่งแรกที่ทำให้ผมประทับใจก็คือความกล้า
อ่า
กล้าที่จะเข้ามาแข่งขันในเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีเจ็ดกล้าที่จะทำทุกอย่างเพื่อความฝันของตัวเองและเมื่อเจอสิ่งที่เป็นอุปสรรค เธอไม่ถอยเธอไม่ร้องไห้เธอมองตรงมาที่ตาของผมตรงไปที่อุปสรรคแล้วยิ้มให้และปรับปรุงสิ่งที่เธอจะต้องทำ
อืม อืม
นั่นคือสิ่งที่ทุกคนควรจะมีอยู่ในใจนะ
อืม
ฝากไว้นะครับผมนี่คือความมุ่งมั่นสามารถสร้างความสำเร็จให้เราได้อย่างแน่นอนนี่คือสิ่งที่เราได้ได้จากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแอปเปิลอินอานิอินทรสุดครับผม
โอ้ ยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เอาละนะครับคุณผู้ ชมครับถ้าเกิดอยากจะพูดคุยกับเรานะ
อืม
ก็คลิกเข้ามาเลย Facebook slash นะครับ แล้วก็ search คำว่าคุยกันแฟรงค์แฟรงค์เป็นภาษาไทย คุยติชมอะไรกันมาได้เลย ทักทายมาได้หมด
ต้องพิมพ์สำเนียงฝรั่งอย่างเมื่อกี้ด้วยไหม
ฮะพิมพ์สำเนียงฝรั่งแต่เป็นภาษาไทย
โอเค โอเคนะครับผม พรุ่งนี้อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงกับการติดตามชมการแข่งขันที่เป็นทางการครั้งที่สามของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีเจ็ดในโจทย์เพลงลูกทุ่งสามทุ่มครึ่งทางมอเตอร์ไนทีวีครับ และสามารถติดตาม rerun ได้ที่ X Channel แห่งนี้เวลาบ่ายสองโมงของวันอาทิตย์นะจ๊ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ต้องขอลาไปก่อนคราวหน้าเราจะพาพูดคุยกับใครในเรื่องที่คุณอยากรู้ และเราอยากให้คุณรู้ติดตามให้ดีครับน่าคุยกันแฟ
วันนี้กราบลาสวัสดีครับ
นๆ สวัสดีครับ
แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมาย ที่พอให้ดาวอีกดวง
และฉันจะไม่ยอมแพ้จะหนักหนาเพียง